คนวันศุกร์ค่ะในช่วง7วันข้างหน้านี้นะคะจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ6ถ้วยค่ะ ใบที่2ค่ะ ราชินีพระจันทร์ค่ะใบที่3ค่ะ8เหรียญค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะในช่วงเวลานี้นะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานนะคะหรือคนรักเก่าหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เป็น รุ่นน้องนะคะที่ไม่ได้เจอกันมานานในช่วงเวลานี้นะคะได้เข้ามาได้มาพูดคุยกันได้มา เจอสังสรรค์กันนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะมีคน เข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นเด็กกว่าเรานะคะ แต่ว่าช่วงเวลานี้นะคะ อารมณ์ของคุณนั้นนะคะจะค่อนข้าง เหวี่ยงสักนิดนึงนะคะขึ้นขึ้นลงลงได้ง่ายนะคะ บางทีก็ใจดีก็จะใจดีมากๆเลยนะคะแต่ว่าถ้า เกิดคุณหงุดหงิดขึ้นมาแล้วนะคะใครก็เข้าหน้าคุณไม่ติดค่ะ แต่ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของคุณค่อนข้างดีค่ะมีเข้ามา เรื่อยๆนะคะแล้วก็ คุณสามารถนะคะเก็บเงินนะคะ ในช่วงเวลานี้ได้อย่างดีเลยนะคะมีเงินใช้จ่ายมีเงินเก็บนะคะ ให้คุณได้ สบายใจเลยค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะก็ คนวันศุกร์นะคะ อาจจะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายหรือว่าเหวี่ยงได้ง่ายนะคะกับ เรื่องของการเงินก็เป็นได้นะคะก็ยังไงก็ขอให้คนวันศุกร์ทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ